บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใช้น้ำเย็นเข้ารูป ซีหยุนจือจึงส่งเสื้อผ้าสวยหวานทั้งสองชุดที่ตั้งใจเลือกมา พร้อมด้วยสีทาปากทั้งสามตลับให้สาวใช้นำไปวางไว้ให้ฉินเก๋อที่ห้อง ส่วนตัวเองก็ไปเล่นกับเสี่ยวอัน ตอนนี้เสี่ยวอันเริ่มพูดได้หลายคำแล้ว ปากน้อยๆเอาแต่จ้อทั้งวันไม่หยุด ไม่ว่าใครผ่านไปมา เขาก็จะชวนคุยด้วยอย่างไม่ยอมหยุดปาก ซีหยุนจือกอดลูกไว้แนบอกพางคุยเล่นเป็นเพื่อนเขาและสอนให้ลูกชายหัดเขียนหนังสือ ส่วนพวกของฉินเก๋อออกไปเที่ยวในเมืองจนดึกดื่น จนกระทั่งปู้ฐานกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ยังไม่กลับ ซีหยุนจือรู้สึกปวดเมื่อยตามตัวจึงนั่งเหยียดขาและอ่านหนังสือเกี่ยวกับการปักผ้าบนเก้าอี้ยาว เพียงครู่เดียวก็เผลอหลับไป ในฝันนางรู้สึกเหมือนตัวลอยได้จึงพยายามลืมตาขึ้นจากนั้นก็เห็นสายตาคมเข้มของสามีกำลังมองมาเพราะกลัวว่าภรรยาจะหนาวเขาจึงจะอุ้มไปนอนบนเตียงแต่ก็ทำให้นางตื่นจนได้ ซีหยุนจือได้หลับไปงีบหนึ่ง จึงรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ยื่นมือไปกอดคอปู้ฐานแล้วถามเขาว่า ไต่เท้ากินข้าวมาหรือยังเจ้าคะ ข้ากินข้าวมาจากกรมอาญาแล้วล่ะ ซีหยุนจือลองจินตนาการตามที่เขาบอกแล้วพูดว่าที่นั่นมีแต่นักโทษเต็มไปหมด คงจะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ไต่เท้ายังจะกินลงอีกหรือเจ้าคะ ปูฐานรู้สึกขำที่นางพูดจึงบอกไปว่า นักโทษก็อยู่ส่วนนักโทษ ส่วนอาหารที่จัดเตรียมถึงไม่ได้หรูหราอะไรแต่ข้าก็กินได้ ซีหยุนจือจึงส่งยิ้มและช่วยถอดเสื้อคลุมให้ก่อนจะหันไปหยิบชุดนอนของเขาออกจากตู้แล้วช่วยอีกฝ่ายเปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างนั้นก็บอกกับเขาว่า พวกของฉินเก๋อออกไปเที่ยวข้างนอกวันนี้ก็เลยไม่ได้กินข้าวเย็นที่จวนเจ้าค่ะ อืมข้ารู้แล้ว พวกเขาไปหาข้าที่กรมอาญา แต่หลังจากนั้นก็ถูกเจ้าเมืองหลงอันเชิญไปที่ตึกกวางวาสงสัยว่าตอนนี้คงจะดื่มกันจนได้ที่แล้วล่ะ ซีหยุนจือกำลังจัดเสื้อผ้าให้สามีเมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนั้นก็อดถามไม่ได้ แล้วทำไมท่านเจ้าเมืองต้องเลี้ยงข้าวพวกเขาด้วยล่ะเจ้าคะ ปูฐานทำสีหน้าเหมือนจะบอกว่าเจ้าช่างไม่รู้อะไรเลย เจ้าเมืองหลงอันเติบโตมาพร้อมกับฉินเก๋อ เมื่อพวกเขาโตขึ้นท่านเจ้าเมืองก็ติดตามท่านปู่ของเขาเดินทางมายังเมืองหลวง สุดท้ายแต่งงานมีครอบครัวที่นี่ก็เลยไม่ได้เจอกันอีก นับว่านานมากแล้ว อ๋อ นางพยักหน้าซ้ำๆอย่างเข้าใจ ผมยาวสลวยที่รวบไว้ของหญิงสาวหลุดลงมาระกับบ่ายิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวนางมองแล้วชวนให้หลงไหลยิ่งขึ้น ปูฐานดึงหญิงสาวเข้ามาในอ้อมกอดแล้วถามว่า เจ้าจะไม่ถามเรื่องของข้ากับฉินเก๋อหรือ ซีหยุนจือไม่เข้าใจคำถามของเขาจึงถามกลับว่า ใต้เท้ากับฉินเก๋อมีเรื่องอะไรกันหรือเจ้าคะ ปูฐานไม่คิดว่านางจะถามตรงไปตรงมาขนาดนี้จึงส่ายหน้าแล้วตอบว่า ไม่มีอะไรหรอก ซีหยุนจือแซงค้อนใส่เขาไปหนึ่งทีก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นใต้เท้าจะถามข้าทำไมล่ะเจ้าคะ เมื่อถูกถามกลับอย่างนี้ปูฐานถึงกับพูดไม่ออกไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไรดีชายหนุ่มลูบปลายจมูกตัวเองครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่า เออเจ้าดูไม่ออกหรือว่าฉินเก๋อปฏิบัติกับข้าต่างจากสตรีคนอื่น ซีหยุนจือพยักหน้า ข้ามองออกสิเจ้าคะแต่ใต้เท้าก็ยังปฏิบัติต่อนางเป็นปกติก็เลยไม่มีอะไรให้ต้องสงสัยหรอกเจ้าค่ะ ดีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ได้ยินจึงพูดอย่างหงุดหงิดเล็กน้อย ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการความช่วยเหลือก็แล้วไป ตอนแรกเขาคาดหวังว่าจะได้ยินคำพูดขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงตัวเล็กๆเช่นนางให้เขาได้รู้สึกภาคภูมิใจว่าได้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ให้กับภรรยาแต่คิดไม่ถึงว่าความปรารถนาดีของเขากลับไม่จำเป็นสำหรับนาง ดูท่าว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ต้องการให้เขาช่วยเหลือเรื่องฉินเก๋อแม้แต่น้อย เขาจึงอดไม่ได้ที่จะแซงขู่นางว่า อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้านะ ฉินเก๋อเป็นคนอารมณ์ร้อน แม้แต่ผู้ชายก็ยังไม่อยากตอแยด้วย ซีหยุนจือคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่งจึงได้ถามเขาในเรื่องที่คิดว่าเป็นประเด็นสำคัญสำหรับตน แล้วนางจะทำร้ายข้าหรือไม่ ปูฐานขมวดคิ้วแล้วตอบว่า คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ซีหยุนจือทำท่าโล่งอกเพียงเท่านี้นางก็วางใจได้แล้ว ปูฐานเห็นสีหน้าท่าทางน่ารักของภรรยาอย่างนั้น ก็ซุกหน้าลงที่ซอกคอของนางและอดยิ้มไม่ได้ สองสามีภรรยาหยอกล้อกันอยู่ครู่หนึ่งก็พากันขึ้นเตียงไปนอนเนื่องจากคืนก่อนเขารู้ตัวว่ารุนแรงกับนางเหลือเกิน ดังนั้นคืนนี้ปูฐานจึงนอนกอดหญิงสาวแทนแล้วหลับไปอย่างอารมณ์ดี ซีหยุนจือนอนนิ่งอยู่ในอ้อมกอดอบอุ่นของสามีพร้อมกับหลับไปอย่างมีความสุขเช่นกัน เช้าวันต่อมาเมื่อนางตื่นขึ้นก็ไปที่ห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ทุกคน นางลงมือทำซาลาเปาไส้เค็มและขนมด้วยตัวเอง เมื่อรวงเข้ายามเฉินแม่ครัวก็นำถ้วยโจ๊กไปจัดวางไว้บนโต๊ะ ปูเฉิงจงและปูฉือเดินมาถึงห้องอาหารพร้อมกันทั้งสองนั่งลงบนตำแหน่งของตนโดยมีซีหยุนจือตักโจ๊กใส่ถ้วยลายครามสองใบ และยกมาให้ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองด้วยตัวเอง โจ๊กเนื้อเนียนร้อนเหมาะอย่างยิ่งกับบรรยากาศยามเช้า จากนั้นนางก็ยกซาลาเปากับขนมมาวางไว้บนโต๊ะ ตามมาด้วยกับข้าวอีกสองสามอย่าง เมื่อจัดเตรียมตะเกียบให้พวกเขาแล้ว หญิงสาวก็หลบไปยืนอยู่ด้านข้าง เพื่อรอปฏิบัติญาติผู้ใหญ่ทั้งสอง ปูฐานเดินเข้ามาในห้องที่มีเหงื่อโชกทั่วร่าง เช่นเดียวกับฉินเก๋อที่เดินตามหลังมาด้วยสภาพไม่ต่างกัน ทั้งสองเพิ่งจะจบการประลองยุทธกันเมื่อครู่ ดูจากสีหน้าและท่าทางของฉินเก๋อก็เดาได้ว่านางคงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนี้แน่นอน ซีหยุนจือหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เตรียมเอาไว้เช็ดเหงื่อให้ปู้ฐาน นางหลบสายตาอ่อนโยนของเขาที่กำลังจับจ้องมา ปูฐานรอจนซีหยุนจือซับเหงื่อให้เรียบร้อย จึงนั่งลงพร้อมกับตบมือลงบนเก้าอี้ที่ข้างตัวแล้วบอกกับนางว่า เจ้าก็อย่ามัวแต่ทำงานเลยมานั่งลงกินข้าวด้วยกันเถิด เชิญพวกท่านกินก่อนเถิดเจ้าค่ะข้ารอให้เสี่ยวอันตื่นแล้วค่อยกินพร้อมลูกได้เจ้าค่ะ ซีหยุนจือยิ้มให้ปู้ฐานแล้วหันไปตักโจ๊กให้ฉินเก๋อกับพวกลู่เหิงแล้วจัดการวางตะเกียบให้พวกเขาไว้พร้อมเสร็จสรรพ ซีหยุนจือหยิบตะเกียบของฉินเก๋อไปคีบซาลาเปาไส้เค็มชิ้นใหญ่ที่สุดมาวางไว้ให้อีกฝ่ายแล้วบอกว่า ฉินเก๋อเจ้าเองก็อย่าปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยเกินไป กำลังสตรีไม่เหมือนกับบุรุษ ต้องกินมากๆจะได้ช่วยบำรุงร่างกาย น้ำเสียงของซีหยุนจืออ่อนโยนราวกับน้ำเย็นที่ประโลมลงบนหัวใจฉินเก๋อมองนางด้วยความหวาดระแวง ผู้หญิงคนนี้อ่อนโยนดุจปุยนุ่นไม่ว่าจะจู่โจมด้วยความรุนแรงปานใดก็ไม่เคยโต้ตอบกลับพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนยิ่งกว่าเดิมแสดงกิริยาโนบน้อมจนใครเห็นก็โกรธไม่ลง ปูฐานกินข้าวพลางเหลือบมองสงครามเย็นแล้วหวังสตรีทั้งสอง ในที่สุดเขาก็เข้าใจคำถามของภรรยาเมื่อคืนนี้ ที่ถามว่าฉินเก๋อจะทำร้ายนางหรือไม่ เพราะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ฉินเก๋อมีท่าทางอึดอัดและก็อักกระอ่วนใจจนบอกไม่ถูก พอเห็นอย่างนี้ปู้ฐานก็อดยิ้มไม่ได้ จากนั้นก็ก้มหน้าก้มตากินต่อไป ขณะที่ปู้ฉือกำลังกินโจ๊กจู่ๆก็เอ่ยขึ้นว่า ไม่ได้เจอกันนานรู้สึกว่าฐานเอ๋อจะยิ้มเก่งกว่าเดิมมากเลยและดูไม่เป็นคนแข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว พอเอาหน้ากากเคร่งขรึมก่อนหน้านี้ออกก็ดูหล่อเหลากว่าเดิมมากทีเดียว เมื่ออีกฝ่ายพูดจบปูฐานก็ยังคงแสดงสีหน้าและท่าทางเป็นปกติไม่ได้ดูทุกข์ร้อนกับคำกล่าวนั้น ปูฉือเห็นอย่างนี้ก็หัวเราะอารมณ์ดี ทว่าปูฐานยังแสดงท่าทีไม่ใส่ใจ ยังคงก้มหน้าก้มตากินโจ๊ก ราวกับว่าหัวข้อที่ทุกคนกำลังสนทนาอย่างขบขันอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องของตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยแม้แต่น้อย ปูเฉินจงที่เหลือบตามองหลานชายซึ่งกำลังกินโจ๊กที่หลานสะใภ้เป็นคนทำจากนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจแล้วตอบแทนปู้ฐานไปว่า ใช่สิ เป็นเพราะเมียมันสอนทั้งนั้นแหละ เจ้าหลานสังกะตายคนเก่า ข้าเองก็ไม่อยากเห็นอีกแล้ว ปู้ฉือหัวเราะกับถ้อยคำของปู้เฉิงจง และหันไปมองปู้ฐานด้วยหวังว่าจะได้ยินชายหนุ่มพูดอะไรบ้าง แต่เขากลับก้มหน้าก้มตากินโจ๊กจนหมดอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ลุกขึ้นยืน พลางใช้สองมือจับขอบโต๊ะ ก่อนจะตอบบางอย่างอย่างอารมณ์ดี ใช่แล้วขอรับ ก่อนหน้านี้ข้าเป็นหนุ่มเลือดร้อน ไม่มีสตรีใดเคียงข้าง ไม่ว่าจะคิดหรือจะทำอะไร ก็อาจจะวู่วามไปบ้าง หากข้าเคยเผลอไผลทำอะไรที่ล่วงเกินพวกท่าน ปูฐานคนนี้ขออภัยด้วย ซีหยุนจือได้ยินดังนั้น ก็อับจนถ้อยคำที่จะนำมาร่วมสนทนาต่อ ทว่าบรรดาผู้ที่ร่วมโต๊ะอาหารกลับดูสนุกสนานยิ่งกว่าเดิม ชวนกันสนทนาไปต่างๆนานา ถึงวิธีแก้ปัญหาความผีผาม และความวู่วามของผู้ชาย อาหารมื้อเช้าในวันนี้จึงดูคึกคักเป็นพิเศษ จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ